สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะสำหรับราคากลางยางพาราประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าราคาวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับยางแต่ละชนิดค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ราคากลางอยู่ที่ 63 บาทนะคะ ส่วนต่างก็คือวันนี้ยังทรงตัวค่ะ ราคาท้องถิ่น 60 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 65 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 62 บาท 80 สตางค์ ยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 72 บาท 7 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 89 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น 69 บาท 7 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง 55 บาท 30 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 53 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 52 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคากลาง 27 บาท 65 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก 27 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 24 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 55% ราคากลาง 30 บาท 40 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก 77 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 27 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% ราคากลาง 35 บาท 94 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก 34 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 32 บาท 94 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนยางก้อนถ้วยเครปนะคะอยู่ที่ 38 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นอีก 37 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 35 สตางค์ต่อ 35 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางยางพาราในวันนี้นะคะ ก็ส่วนมากมีแต่ปรับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ราคายังทรงตัวอยู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยนะคะ